สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะครับใน รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 สำหรับวันนี้ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหา เรามาดูกันก่อนว่าจุดประสงค์การเรียนรู้มีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 เพื่อให้นักเรียนบรรยายวัฏจักรชีวิตของสัตว์ และเปรียบเทียบวัฏจักรชีวิตของสัตว์บางชนิดได้ 2. เพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงคุณค่าชีวิตของสัตว์ โดยไม่ทำให้วัฏจักรชีวิตของสัตว์เปลี่ยนแปลงได้ เอาละครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ ก็คือการเจริญเติบโตของสัตว์ ที่มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องกันมาอย่างเป็นระเบียบ มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของสัตว์ตั้งแต่แรกเกิด จนพัฒนาไปเป็นระยะตัวเต็มวัย สามารถสืบพันธุ์ ออกลูก ออกหลานได้ และจะเกิดการหมุนเวียนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เช่น กบตอนแรกมาจากแม่ ครั้งแรกก็จะเป็นไข่ หลังจากนั้นจะเปลี่ยนจากไข่กลายเป็นลูกอ๊อด เมื่อโตขึ้นมาอีกสักหน่อย หางของลูกอ๊อดก็จะหดลง แล้วขึ้นมาหากินบนบกจนกลายเป็นกบตัวเต็มวัย วัฏจักรชีวิตของสัตว์เราสามารถแบ่งออกได้2แบบ 1. วัฏจักรของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะครับ อย่างในภาพก็จะมีจระเข้ นก ไก่ เต่า แบบที่2 วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว ได้แก่ สุนัข ม้า วัว ควาย ช้าง สำหรับวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะครับ เมื่อสัตว์ตัวเมียมีการวางไข่ ตัวอ่อนก็จะฟักออกจากไข่ ในที่นี้เราจะสามารถแบ่งออกเป็นทั้งหมด2ประเภท ก็คือ 1. สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มี3ระยะ ก็จะมีระยะที่1เป็นไข่ ระยะที่2ตัวอ่อน ระยะที่3ตัวเต็มวัย ประเภทที่2 สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มี4ระยะได้แก่ 1. ออกลูกเป็นไข่ ระยะที่2เป็นตัวอ่อน ระยะที่3เป็นดักแด้ ส่วนระยะที่4ก็จะเป็นตัวเต็มวัย เรามาดูสัตว์ ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มี3ระยะกันนะครับ ระยะที่1ไข่ คือระยะที่เซลล์สืบพันธุ์เพศเมียหรือเราเรียกว่าเซลล์ไข่ ได้รับการปฏิสนธิเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้หรือเรียกว่าอสุจิ ในระยะที่2เราเรียกว่าตัวอ่อน คือระยะที่ลูกสัตว์ฟักออกจากไข่เป็นตัวอ่อน ระยะที่3เราเรียกว่าตัวเต็มวัย คือระยะที่ลูกสัตว์เจริญเติบโตเต็มที่พร้อมที่จะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์เพื่อการดำรงเผ่าพันธุ์ ทีนี้เรามาดูตัวอย่าง วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่แบบมี3ระยะ วันนี้ครูจะให้ดูตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของไก่ นะครับตามภาพ ระยะที่1ก็คือไข่ใช่ไหมครับระยะที่2เราก็คือระยะของตัวอ่อนเราจะเรียกว่าลูกเจี๊ยบ ระยะที่3ตัวเต็มวัย เราก็จะเรียกว่าไก่ ต่อมาเรามาดูวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่แบบมี4ระยะ ระยะที่1เราเรียกว่าไข่ คือระยะที่เซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย เซลล์ไข่ที่ได้รับการปฏิสนธิกับเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ หรืออสุจิ จากนั้นก็จะกลายเป็นระยะที่2ก็คือตัวอ่อน คือระยะที่ลูกสัตว์ฟักออกจากไข่กลายเป็นตัวอ่อน ระยะที่3เราเรียกว่าดักแด้ คือระยะตัวอ่อนระยะสุดท้าย ของสัตว์ที่รอการลอกคราบเพื่อเจริญเติบโตไปเป็นตัวเต็มวัยอย่างสมบูรณ์ ระยะที่4สุดท้ายเราเรียกว่าตัวเต็มวัย คือระยะสุดท้ายที่สัตว์เจริญเติบโตเต็มที่พร้อมที่จะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์ได้ ในที่นี้เราจะมาดูวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อกันนะครับ ระยะที่1ก็คือไข่ผีเสื้อ ระยะที่2ก็จะเป็นตัวอ่อนหรือหนอนผีเสื้อ ระยะที่3ก็จะกลายเป็นดักแด้ ระยะที่4ก็จะเป็นตัวเต็มวัย เอาละครับเด็กๆ คราวนี้เรามาดูวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวกันบ้าง สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวเมื่อตัวเมียมีการตั้งท้องเนี่ยถึงเวลาคลอด ลูกสัตว์จะออกลูกมาเป็นตัวหรือเราเรียกว่าตัวอ่อน และตัวอ่อนก็จะพัฒนาต่อไปเป็นตัวเต็มวัย ซึ่งสัตว์ออกลูกเป็นตัวก็จะมีอยู่2ระยะด้วยกัน ระยะที่1คือตัวอ่อน ระยะที่2คือตัวเต็มวัย ในระยะที่ 1 ที่เราเรียกว่าตัวอ่อนคือระยะที่ลูกของสัตว์เมื่อคลอดออกจากท้องแม่จะมีลักษณะรูปร่างคล้ายกับพ่อแม่ แต่มีขนาดตัวเล็กกว่า อวัยวะต่างๆของร่างกายยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่ ส่วนระยะที่ 2 เราเรียกว่าตัวเต็มวัย คือระยะที่ตัวอ่อนมีการเจริญเติบโตไปเป็นตัวเต็มวัย โดยมีหน้าตาเหมือนพ่อแม่ และพร้อมที่จะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์ ในที่นี้ครูจะยกวัฏจักรชีวิตของคนนะครับ เพราะว่าคนออกลูกเป็น ตัวใช่ไหมครับ เมื่อเราคลอดออกจากท้องแม่ เราก็จะเป็นทารกหรือว่าตัวอ่อน ต่อมา ร่างกายของเราก็จะมีการเจริญเติบโตโดยใช้ระยะเวลาที่พอสมควร เราก็จะกลายเป็นตัวเต็มวัย หรือเป็น คนที่มีร่างกายตัวเต็มวัยนั่นเอง ตัวอย่างการดูแลวัฏจักรชีวิตของสัตว์ โดยไม่ทำให้วัฏจักรชีวิตของสัตว์เกิดการเปลี่ยนแปลง 1. ไม่จับตัวอ่อนมาเป็นอาหาร 2. ไม่จับสัตว์ในฤดูวางไข่ 3. ไม่ทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ 4. ไม่ล่าสัตว์เพื่อการกีฬาและการค้า เอาละครับเด็กๆ เราทราบกันดีแล้วนะครับว่า วัฏจักรชีวิตของสัตว์มีความสำคัญเช่นไร หากวัฏจักรชีวิตของสัตว์ระยะใดระยะหนึ่งถูกทำลายไป อาจส่งผลทำให้ ไม่เกิดวัฏจักรชีวิตของสัตว์ชนิดนั้น ซึ่งจะทำให้การเจริญเติบโตของสัตว์ไม่ครบวงจร และทำให้สัตว์ชนิดนั้นไม่สามารถออกลูกออกหลานได้ จึงอาจเกิดการสูญพันธุ์ไป เอาละครับเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์กันไปแล้ว ทีนี้ เรามาช่วยกันสรุปกันดีกว่าว่าเนื้อหาที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ย เราจะมาสรุปเป็นใจความสำคัญได้อะไรบ้าง โดยสรุปนะครับ วัฏจักรชีวิตของสัตว์เราจะแบ่งได้ 2 แบบด้วยกัน จำไว้นะครับเด็กๆ อย่างที่ 1 เราเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ และอย่างที่ 2 ก็คือวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว สำหรับวันนี้คุณครูก็จะมีใบงานง่ายๆไว้ให้เด็กๆไปฝึกทบทวนทำเกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับ ก็จะมีอยู่วัฏจักรชีวิตของยุงนะครับและวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อ โดยการนำเอาข้อความที่อยู่ด้านบน ลงไปเติมใน ช่องแต่ละช่องที่คุณครูกำหนดให้ถูกต้องตามวัฏจักรชีวิตของสัตว์แต่ละชนิดนะครับ และนักเรียนสามารถนำโทรศัพท์มือถือ มาสแกน QR Code เพื่อโหลดใบงานไปฝึกทำได้เลยนะครับ วันนี้เวลาของเราก็ได้หมดลงไปแล้วเอาไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับเด็กๆ